สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี 63 นี้เนาะ นะคะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่กันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยืดยาวไป นะคะ ช่วงนี้นี่ ถ้าตามหน้าไพ่นี้นะ ถือว่าดีเยี่ยมนะ แต่ดวงช่วงนี้คุณมีการเปลี่ยนแปลง นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ นะคะ การงานก็ถือว่าโอเคดีอยู่ นะคะ ถือว่า เยี่ยมอะ เพื่อนฝูงก็ดี เพื่อนร่วมงานก็ดี นะคะ เปิดร้านค้าก็มีลูกค้าประจำ นะ ยังได้ Emperor มาเป็นประกบดวงชะตาของคุณอีก นะคะ ดวงชะตาของคุณได้10 เหรียญ นะคะ มีโชคทางด้านอสังหาริมทรัพย์ นะคะ ซึ่งอาจจะ อยู่ใกล้ ป่าช้า นะ อาจจะเป็นบ้านร้าง ฟังดูไม่ดีอีกแล้วนะคะ อาจจะเป็นหอพักที่มีคนเสียชีวิต นะคะ แล้วเกิดอยากจะขาย นะคะ คุณให้คุณขายนะคะ คุณจะขายได้ นะคะ แต่ในบางท่านก็อาจจะมีการปรับปรุงตกแต่งก็ได้ไม่เป็นไร นะคะเพราะว่า Emperor ประกบไง นะคะ เพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพวกนี้เนาะนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำระวังขัดแย้ง กับหัวหน้างาน นะคะ ระวังตรงนี้ด้วยเนาะ นะคะ คุณเป็นคนทำงานเก่งทำงานได้หลายอย่าง นะคะ งานที่คุณทำปัจจุบันนี้อาจจะเป็นงานทางด้านความสามารถพิเศษ นะคะ ซึ่งไม่ได้ตรงกับสิ่งที่ตัวเองเรียนมานะคะ ซึ่งมันจะเป็นไปได้ด้วยดี นะคะ งานบางอย่างที่ทำเนี่ยอยู่เนี่ย คืออย่าไป เขาเรียกว่าอะไร วางแผนให้มันเป็นขั้นเป็นตอนมากนัก นะคะ ให้สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะการต่างๆได้ นะคะ ไม่ต้องเป๊ะนะคะ มันเปลี่ยนมาแล้วก็เปลี่ยนตามมัน นะคะ เอกสาร เรื่องงานต่างๆให้ดูดีๆนะคะ คนค้าขายก็บินเอ่ยสินค้าเอ่ยเช็คสต็อกดูให้มันดีๆนะคะ ขอให้เพิ่มความละเอียดละออเข้าไปเนาะ เพราะคุณเป็นอยู่แล้วไง แต่ให้เพิ่มไปอีกนิดนึง นะคะ ใครที่ทำงานประจำมีเจ้านายดีด้วย เจ้านายใจดีนะคะ นะ ถ้าคนที่ทำงานอิสระก็ถือว่าคุณ สุขสบายละ นะ ถือว่ามันทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางอะนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักคุณยังไม่คิดจริงจังกับใคร นะคะ ยังคงอยากจะใช้ชีวิตอิสระของคุณไปเรื่อยๆนะคะ รักสนุกสนานไปเรื่อย ท่องเที่ยวไปเรื่อย นะคะ ยังไม่จริงจังกับใครเนาะ นะคะ ส่วนคนโสดก็เนี่ยค่ะ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เที่ยว นะคะ หาความสุขใส่ตัว นะคะ ส่วนคนโสดก็ ส่วนคนที่ยัง ส่วนคนที่แต่งงานแล้วก็คือ เป็นคนอารมณ์ดีอะนะคะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคนที่เขามีครอบครัวแล้วเขา ไม่ค่อยสนใจในครอบครัว แต่เขาก็ดู แต่เขาก็สนุกสนานกับเพื่อน นะ ประมาณนี้ นะคะ สุขภาพถือว่าโอเค ร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาอะไร นะคะ มีแต่เรื่องคิดมาก นะ มีเรื่องหนักหัวนิดหน่อย นะคะ เก็บมาคิดเล็กคิดน้อยอยู่ นะคะ ไม่ต้องคิดมากก็ได้นะคะ การเงินขึ้นมาตั้ง10เหรียญขนาดนี้ นะคะ มีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์ นะคะ อาจจะอยู่ใกล้ป่าช้า อาจจะเป็น หอพักบ้านเช่าที่มีคนตายคนเสียชีวิต นะคะ ถ้าคุณจะขายคุณขายได้เลย นะคะ แต่คุณไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะ Emperor ประกบข้างดวงคุณอยู่อย่างเงี้ย นะ เพราะว่ามันจะ คอย support ดวงชะตาไว้อยู่ นะคะ เนี่ยร้านค้าเนี่ย ร้านค้าที่มี นะคะ แต่ถือว่าดีไม่ต้องเป็นกังวลนะดี กิจการการค้าดี นะคะ การงานที่ทำคือกินรายวันกินเงินเดือนนี่ก็ดี นะคะ เจ้านายดี แต่สิ่งที่ต้อง ย้ำอีกสักหน่อยก็คือเรื่องการขัดแย้งกับหัวหน้างาน นะคะ หรือไม่ก็ญาติผู้ใหญ่ นะคะ แล้วก็ขอฝากเรื่อง ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทด้วย นะคะ ยกการสูงเข้าไว้ นะคะ อย่าปล่อยปละละเลยตัวเอง หมั่นล้างมือ ใส่หน้ากาก นะคะ ยกการสูงเข้าไว้ด้วยนะคะ อย่าใช้ชีวิตประมาทเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ